มีคนถามหลวงตาวันนั้นบอกว่า หลวงตาผีมีจริงไหมมันถาม หลวงตาก็เลยถามมันกลับไปว่ามึงเชื่อว่ามีจริงไหมมันบอกมันเชื่อ เชื่อแล้วมึงมาถามกูทำไม ฮะ จริงไหม ที่จริงมึงไม่ได้เชื่อหรอกมึงสงสัย แต่ว่ามึงไม่เชื่อนะแต่ว่ามึงก็กลัวผีอยู่ขนาดมึงไม่เชื่อนะ มึงเชื่อไหม เพราะความไม่รู้ไงมันก็เลยกลัว เหมือนเราเชื่อหลวงตาเนี่ยหลวงไม่ได้เชื่อจริงหรอก เหมือนเราเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อจริงหรอกเพราะเราไม่รู้จักเราก็สงสัยในธรรมที่พระพุทธองค์สอนอยู่ดี เมื่อไร เราเข้าไปถึงที่สุดเป็นเหมือนพระองค์เราจะปฏิเสธไม่ได้เรียกว่าเป็นปัจจตังเลย เนาะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ย ยังไม่จริงหรอก ต้องเป็นการเห็นจริงเข้าไปเป็นจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยความลังเลสงสัย เราพยายามบอกเชื่อศรัทธาอย่างเงี้ย แต่มันเชื่อไม่จริงหรอกมันเชื่อความคิดมันอยู่ดี เหมือนเราไปหาหลวงปู่องค์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนก็บอกว่าเราเชื่อว่าองค์นี้แหละ ที่จริงไปถึงมึงก็สงสัยท่านอยู่ดีแหละจริงๆกูเป็นเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาไปหาหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ยก็ไปนั่งไปอยู่กับท่าน8 ปีกูก็สงสัยท่านทั้ง8 ปีนั่นแหละ ฮะ กูไปบ้านตาด โอ้ศรัทธามากอยากไปบ้านตาดพอไปถึงบ้านตาดไปนั่งก็ไปนั่งสงสัยท่านอยู่ดีอ่ะ อ๋อมองไปมองมา เราเนี่ย หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเชื่อ ที่จริงเราเชื่อตัวเราเองมากกว่าความเห็นเราเองว่าองค์นี้เลยใช่หรือไม่ใช่ เข้าใจไหม อันนี้เขาเรียกว่าความเชื่อแต่ไม่ใช่ความจริง เนาะ เหมือนมันมาถามหลวงตาว่าเห็นผีเนี่ยมันเชื่อว่ามีผีทั้งที่มันไม่เชื่อมันก็กลัวผีเห็นไหม หลวงตาก็เลยบอกว่าใน31ภพเนี่ยในจักรวาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดถึงว่ามีอยู่31ภพ นรกสี่เนี่ยนรกมี4ภพนรกเนี่ยมี4ชั้นสี่ โลกมนุษย์1เป็น5เห็นไหม สวรรค์มี6ชั้นเห็นไหม เป็นเท่าไหร่ล่ะ11จริงไหม รูปภพ16 อรูปภพ4เป็น31ภพ หลวงตาก็เลยถามว่ามีภพไหนเขาเรียกว่าภพผีมั่ง ไม่มีเลย ในเมื่อไม่มีเราก็ไม่ได้ยืนยันว่ามีหรือไม่มีแต่พระพุทธเจ้าบอกว่า31ภพเนี่ยนรก4นรก4มีอะไรมั่ง มีเปรต มีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยสัตว์นรกเนี่ยที่ใกล้มนุษย์ที่สุดมีเปรตที่สอง ที่สามก็คืออสุรกาย สี่คืออเวจีนรกอีกหลุมหนึ่งนี่มีสี่ห้องมีสี่ชั้น มีสี่ภพภูมิแล้วก็โลกมนุษย์เนี่ยมีหนึ่งสวรรค์ก็มีหกขึ้นไป รูปภพก็มี16อรูปภพมี4ชั้นเห็นไหม31ไม่มีผีเลย ไม่มีภพของผีเลยนี่เราก็แอบอ้างตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าพูด นะ แล้วเราเห็นอะไรว่างั้นหรอ มันว่า กูก็ไม่รู้สิมึงเห็นอะไรอ่ะ บอกเห็นผีมึงเห็นจริงแล้วมึงอย่ามาถามกูทำไม ที่จริงมึงก็ไม่เห็นหรอก อุปทานตัวนี้สำคัญหลวงตาว่า เหมือนเราเหยียบเชือกนึกว่างูนี่เต้นยงเลยนะ มึงเชื่อไหม ถ้าไปเหยียบงูเราคิดว่าเชือกเลยเฉยเลยเห็นไหม